สวัสดีจ้า ไปมื้อนี้สิพาไปหาหน่อไม้กันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตามไปรับชมคลิปกันเลยจ้า คิดอยากกินแกงหน่อไม้ส้มแหมจ้าพี่น้อง สับแล้วก็สิเอาไปฝานเฮ็ดหน่อไม้ส้มกันล่ะบัดนี้ บ่ต้องซื้อเขายากเราเฮ็ดเองสะอาดปลอดภัยดีจ้าพี่น้อง นี่ได้หน่อไม้ส้มอยู่จ้าหม้อหนึ่ง